สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาพรีวิวเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดแรกของเรอัลมาดริดซึ่งจะเปิดบ้านต้อนรับทางโอลิมปิกมาร์เซยนะครับคืนวันอังคารที่จะถึงนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูสถิติ background กันนิดนึงนะครับคู่นี้ไม่ได้เจอกันบ่อยนะครับมาดริดกับมาร์กเซยเนี่ยเจอกันในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทั้งหมดเนี่ยแค่ 4 ครั้งเองนะครับก็คือ2เกมในฤดูกาลปี 2002 ถึง 2003 นะครับแล้วก็อีก 2 เกมในฤดูกาล 2009 ถึง 2010 นะครับโดยจาก 4 เกมนี้ทางราชันชุดขาวเนี่ยมีสถิติดีกว่า 100% เลยนะครับชนะไปทั้งหมด 4 ครั้งเลยนะครับตัวอย่างครั้งล่าสุดเนี่ยปี 2009-2010 เนี่ยมาดริดชนะในบ้านก่อน 3-0 แล้วก็พอไปเยือนก็ชนะได้อีก1-3นะครับโดยทั้ง 2 เกมนี้เนี่ยทางชาบี้อลองโซลงเป็นตัวจริงทั้ง 2 เกมเลยนะครับผ่านไป 16 ปีอลองโซก็จะได้กลับมาเจอกับมาร์กเซยอีกครั้งแต่คราวนี้ในฐานะโค้ชแล้วนะไม่ใช่แค่ผู้เล่นแล้วนะฮะอ่ะ มาดู คร่าวๆนิดนึงผลงานของมาร์กเซยนะครับในลีกเอิงของฝรั่งเศสณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยแข่งไป 4 นัดนะครับมาร์กเซยชนะ 2แพ้ 2 อยู่อันดับที่ 4 นะครับก็เรียกได้ว่ากลางๆนะไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้แย่นะครับยิงได้ 9 แล้วก็เสียไป 4 นะครับช่วง pre-season เนี่ย ทางมาร์กเซยเนี่ยเตะอุ่นเครื่องกับทีมจากสเปนไป 3 เกมนะครับแล้วก็ใน 3 เกมนี้เนี่ยมาร์กเซยไม่แพ้เลยนะครับชนะคีโรนา 2-0 เสมอบาเลนเซีย 1-1 นะครับแล้วก็เสมอเซบีย่า 1-1 นะครับแต่ก็ อย่างว่าใช่ไหมคือเกมเหล่านี้กับทีมเหล่านี้มันไม่ได้อยู่ในระดับทัดเทียมกับเรอัลมาดริดแต่อย่างใดนะครับเพราะงั้นก็ข้อมูลตรงนี้ก็ไม่ได้บ่งบอกอะไรมากนะครับส่วนมาดริดก็แน่นอนครับเป็นจ่าฝูงลาลิก้าอยู่ตอนนี้ 4 นัดชนะทั้งหมดนะครับยิงได้ 8 เสียไป 2 นะครับดูจากหลายๆมุมแล้วเนี่ยมาดริดเนี่ยเหนือกว่าชัดเจนเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ย ผิวเผินไม่น่าจะมีเหตุผลอะไรที่มาดริดจะไม่สามารถเก็บ 3 แต้มจากเกมนี้ได้นะครับแล้วก็ แน่นอนว่าเมื่อพิจารณาจากโปรแกรมการแข่งขันของมาดริดในโปรแกรมยูฟ่าเนี่ยต้องบอกว่าเจอกับมาร์กเซยเนี่ย3แต้มเนี่ยพลาดไม่ได้นะครับเพราะว่าคู่ต่อสู้อื่นๆเนี่ยแข็งกว่าเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นทางยูเวนตุสนะครับลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือแม้แต่เบนฟิก้านะครับทีมเหล่านี้ก็จะสามารถท้าทายมาดริดได้เยอะกว่านะ เพราะงั้นเนี่ยเจอกับมาร์กเซยอลองโซต้องเด็ดขาดกับเกมนี้นะครับ แต่ก็อย่างว่าแล้วนะครับเกมฟุตบอลลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีปาปิก้าใช่ไหม ในฐานะที่เราติดตามบอลสเปนเป็นหลักเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราพูดถึงมุมของมาดริดเป็นหลักแล้วกันว่ามาดริดจะต้องทำยังไงบ้างเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความผิดพลาดนะครับ โดยจะให้พี่อิวลงลึก แล้วกันนะครับคือ มาดริดเนี่ยถ้าเราดูมาจนถึงตอนนี้เนี่ยก็ ต้องบอกว่าตั้งแต่อลองโซเข้ามาเนี่ยพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับมี จุดให้ชมการ เกมต่อเกมเลยนะครับแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่มาดริดก็ยัง สำหรับผมนะถือว่าเป็นทีมที่บุกได้ดีกว่ารับอยู่พอสมควรนะครับความผิดพลาดในเกมรับก็มีให้เห็นกันอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็ ในตัวเกมรุกเองเนี่ยแม้ว่าจะ ดูดีขึ้นนะหลายๆเรื่องดูดีขึ้นเลยแต่ก็ มักจะเจอกับความยากลำบากในการ ทำประตูให้ได้สมกับที่รูปเกมมันควรจะได้นะแต่บางครั้งมาดริดก็ ทำไม่ได้นะครับดูจากใน4เกมที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกับโอซาซูนาโอเบียโดมายอร์กาเลวันโซซิดัด อะไรอย่างนี้นะครับ มาดริดเป็นต่อทุกเกมเลยนะครับรูปเกมทุกอย่างเป็นต่อหมดแต่มันจะมีข้อผิดพลาดอะไรบางอย่างที่ทำให้มาดริดไม่สามารถปิดเกมด้วยชัยชนะที่แบบว่า ขาดลอยได้นะครับเดี๋ยววันนี้เราก็มาคุยกันแล้วกันโอเค ยังไงบ้างพี่ยู
มันก็ต้องเป็นเกมที่เน้นแหละหมายถึง ผมก็ไม่ได้อยากเห็นเรอัลมาดริดต้องมาเหนื่อยไปเตะเพย์ออฟแล้วเพิ่มโปรแกรมให้ตัวเองอีก2นัดถึงเราจะอยากดูเรอัลมาดริดก็ตามนะ นักเตะมันกรอบอะเราอยากให้นักเตะเรารีดศักยภาพไปได้มากที่สุด ถ้าจะ เป็นแชมป์รายการนี้อะเราก็ต้องทนุถนอมกันไปใช่ไหมครับแล้วไม่ต้องไปเพย์ออฟแล้วอะไรเงี้ย เชื่อแล้วไอ้เกมนัดแรกแล้วก็เราเล่นในบ้านอีกเนี่ยมันเป็น3แต้มสำคัญที่เราต้องเก็บให้ได้ถ้าเราอยากจะเข้าติด1ใน8นะครับมันสำคัญแล้วมาดริดก็คงต้องเน้นหนักแหละ มันจะปล่อยไปเหมือนเกมที่ผ่านมาในบางเกมก็ไม่ได้นะครับดูจากเกมล่าสุดที่ผ่านมาเนาะ นัดไปเยือนเรอัลโซเซดัดเนี่ย มันเห็นชัดเจนเลยว่าริมเส้นของเรอัลมาดริดทั้งสองข้างอ่ะที่ใช้ตัวจริงวันนั้นอ่ะทั้งบราฮิม ดีฮาร์ทางด้านขวาวินิซิอุส จูเนียร์ทางด้านซ้ายเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพในการขึ้นเกมแล้วก็ดูงงกับ position ในการเล่นกับเพื่อนทั้งที่2คนเนี้ยก็อยู่กับทีมมา ในระยะเวลาหนึ่งนะครับยิ่งวีนี่นี่ยิ่งนานเลยก็ยังมีปัญหาการเล่นกับการหรือการเลรับมันใหม่หรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจนะ แต่บราฮิม ดีอาร์นี่เล่นกับคาบาคาวมาแต่คาบาคาวก็เจ็บไปในฤดูกาลก่อนหน้าเนาะ ซึ่งดูมีปัญหามากนะครับผมก็เลยอยากจะเชียร์ว่า มาดริดอาจจะลองมิติใหม่ ในการแบบทางด้านซ้ายเอาโรดิโก้ลงมาไหมทางด้านขวาก็เอาฟังโก้มาซานโซโนกลับมาเป็น11ผู้เล่นตัวจริงทั้งคู่ไหมนะครับ ทาง คือถ้าข้อดีของมาซานโซโอโนเนี่ยเราเห็นชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาคือไปปีกขวาตัวหลอกอะที่ลงมาเล่นตรงกลางมาเชื่อม มาวันทูมาเคาะทำลายโซนอะกับคนที่เล่นเกมรับใส่เขาได้คือเขาอาจจะไม่ได้มีการกินตัวที่มันเวอร์วังอลังการแต่เทคนิคของเขามีเพียงพอที่จะ มันคือเทคนิคเขาสูงอะ ในเชิงแบบข้อเท้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้ผิวแบบกินไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็การประสอบประสาน การถ้ากลับมาของวาลเบเด้อย่างเงี้ยเขาเข้าใจเกมสูงมากแล้วเขาสอดกับเพื่อนสูงมากเงี้ยมันจะช่วยยกระดับเกมทางด้านขวาของเรอัลมาดริดระดับหนึ่ง แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งถ้ามันทำให้มาซานโตโน่มาเล่นเข้ากับเพื่อนได้มากเร็วมากขึ้นด้วยแล้วเห็นอยู่แล้วว่าเด็กคนนี้มันมีของว่ะ มันคือม้าชั้นดีอ่ะมันคือม้าป่าที่เอามาฝึกเป็นม้าแข่งชั้นดีอ่ะผมว่าให้เวลาเขาได้เล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยส่วนทางด้านซ้าย ผมว่าไม่ใช่ว่าวีนี่ไม่เก่งนะครับสำหรับผมว่าวีนี่เก่งแต่อยากให้เขานั่งบ้างให้เขากระหายอ่ะ ลงมาสำรองแล้วยิงได้จ่ายได้อะไรแบบเนี้ยให้เขาได้รู้สึกกระหายอ่ะไม่ใช่แบบต้องมาเป็นตัวจริงตลอดกูเป็นคนที่ไม่สามารถต้องแต่ต้องได้เลยเปลี่ยนไม่ได้เลยอย่างเงี้ยแล้วก็ให้โอกาสโรดิโก้ด้วยสำหรับผมนะ เพราะโรดิโก้ตอนนี้กระหายในการเล่นน่ะแต่โรดิโก้อาจจะมีข้อเสียตรงที่เขาอาจ ลดความรู้สึกอยากพิสูจน์มากเกินอ่ะ ที่เคยเห็นก่อนหน้านั้นอ่ะลดตรงนี้ได้เมื่อไหร่ก็จะทำให้เกมด้านซ้ายอ่ะ มันดีขึ้นเพราะปกติแล้วอ่ะ โรดิโก้เล่น link up กับเอ็มบัปเป้ได้ดีกว่าวีนี่นะถ้าที่เราเห็นแต่ในเกมที่ผ่านมาวีนี่ไม่จำเอ็มบัปเป้ไม่จำเป็นต้องพึ่งวีนี่อ่ะในการที่จะทำประตูได้ด้วยซ้ำอ่ะ เพราะเอ็มบัปเป้ไป link up กับกือแลเองหรือแบ็คขวาคอยโยนมาเองหรืออะไรเงี้ยทั้งเทนทั้งอะไรเงี้ยมาช่วยหรือ ชิ่ง one-two กับบอลเบดี้กับมาซานโซโน่ได้ดีอยู่แล้วเงี้ยไม่จำเป็นต้องไป link up กับ วีนี่อ่ะ แต่ถ้าต้องการแบบ ช่วยคือการเคาะบอลอ่ะมาทำลายโซนได้เนาะถ้ามีโรดิโก้มาช่วยก็อาจจะช่วยเรื่องนี้แต่ขอลดว่า อย่าพยายามพิสูจน์ตัวเองมากเกินอ่ะเพราะว่าเป็นการกดดันมันจะทำให้ทุกอย่างของเขาไม่ออกมาเป็นแบบที่เขาคิดอ่ะ เพราะเขากดดันตัวเองมากเกินอะไรอันนี้คือสิ่งที่ผมมอง ว่าอาจจะต้องเปลี่ยนจุดนี้ เพราะมันไม่อยากให้เห็นแบบบราฮิมดิอาซเป็นตัวแถมอ่ะเหมือนเกมล่าสุดอ่ะลงให้ตัวครบอะไรเงี้ยไม่อยากให้เกิดขึ้นแล้วอะไรเงี้ย นะครับ
แต่แค่ ไม่รู้ว่าผมรู้สึกว่าแค่บอลลุกแบบขึ้นจากตรงกลางของมาดริดนี่แค่นี้ก็น่าจะ พอสำหรับการเอาชนะมาร์กเซยละหรือว่ามาร์กเซยอาจจะ ดีกว่าที่ ผมคาดคะเนไว้อันนี้ก็ได้เดี๋ยวนี้พูดกันต่อไป เรื่องวีนี่เนี่ย ผมเราสังเกตกันมาสักพักหนึ่งอ่ะเราจะรู้ว่า มันไม่ใช่แค่วีนี่ มันไม่ใช่แค่วีนี่ มันไม่ค่อยเล่นกับเพื่อน นะ คือเราจะเห็นว่าจังหวะ1 2 3 4กัน ระหว่างวีนี่กับเพื่อนในตรงกลางเนี่ยมันมีน้อยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เพื่อนเองก็ไม่รู้จะเล่นยังไงกับวีนี่เหมือนกันนะ <laughs> เพราะว่า มันไม่ค่อยได้เล่นด้วยกันน่ะนึกออกไหมมันไม่ค่อยได้เล่นด้วยกันน่ะแล้วมันก็เลยแบบว่ามันไม่รู้จะทำยังไงอย่างในเกมที่ผ่านมานะครับเมื่อวันเสาร์เกมกับโซซิดัดเนี่ยเราก็จะเห็นว่า พอวีนี่ได้บอลไปอ่ะ โซซิดัดเขาก็ตามไปลุมแย่งคืนมา2คนตามเอา2คนไปลุมแย่งคืนมาเขาก็ทำได้ในหลายจังหวะนะ คือต่อให้แบบปีกมันจะเก่งขนาดไหนอ่ะมึงเจอกองหลังสองสามคนน่ะมันก็ต้องเดี้ยงกันบ้างแล้ววะอะไรอย่างเงี้ยแล้วหลายครั้งบอลที่วีนี่ได้ไปมันก็เลยทำให้ ไม่ได้เกิดเป็นดอกเป็นผลอะไรขึ้นมาก็โดนเขาแย่งกลับไปได้ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ก็เห็นด้วยว่า มันเหมือนตอนนี้มาดริดมันมีของแต่มันยังไม่รู้จะต้องใช้ยังไงอะ <laughs> กับไอ้ตรงเนี้ยกับไอ้กับวินิซิอุสจูเนียร์ในการเล่นริมเส้น
ผมเข้าใจนะแบบว่ามาดริดมันมีวัตถุดิบที่เยอะแต่เหมือนเราปรุงอาหารอะ เรามี วัตถุดิบที่ดีอะเยอะเกินอะ เราไม่สามารถดึงเขาเรียกว่าอะไรอะรสชาติของวัตถุดิบครบทุกอันได้ ขนาดนั้นอะ มันต้องเลือกในบางจังหวะเวลาใช่ไหมผมเข้าใจอยู่มันยากนะเว้ย
อืม อืม
ถ้าคุณดึงรสชาติของวัตถุดิบออกมาได้เด่นทุกอันอะคุณคงเป็นเชฟที่โคตรเวอร์อะ สำหรับผมนะ ถ้าตรงนี้มันเด่นแล้วตรงอื่นมันต้อง drop ลงอ่ะมันจะเป็น balance ของมันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
บาฮิมดีอาร์ตนี่บาฮิมดีอาร์ตนี่เหมือนทำผัดกะเพราแล้วใส่ข้าวโพดอ่อนอ่ะ ไม่อร่อยแต่แบบว่าไม่รู้จะทำยังไงเดี๋ยวมันบูดอ่ะ <laughs> ไม่อยากทิ้งอ่ะสับใส่แม่งเข้าไปเป็นสีสันแบบเดี๋ยวมันบูดดีกว่าทิ้งอ่ะอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ เออจริงว่าฮิเดียนี่คือลงให้ตัวครบจริงๆเลยอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นถ้าได้คือแบบสิ่งที่มาดริดต้องแก้หลักๆก่อนนะสำหรับผมนะลองอันนี้คือเสนอเฉยๆอะ แบบว่าจะทำไหมแต่ผมคิดว่าน่าตำแหน่งแน่ๆที่น่าจะเปลี่ยนอะคือมาตานโตโอโน่แหละไม่ถึงสำหรับคุณชายชาบีอลอนโซแต่ฝั่งซ้ายเนี่ย คุณชายจะให้โอกาสโรดิโก้ไหมอีกเรื่องนึงอะไรเงี้ยแต่ผมเสนอว่าให้เปลี่ยนเลย
อืม
ในมุมมองผมนะ
อืมอืม
ให้เปลี่ยนเป็นโรดิโก้ไปเลยในเกมนี้นะ
อืม อืม อ่ะอันนี้คือเกมรุกนะเกมรับเนี่ย เป็นยังไงบ้างคือเท่าที่ผมมองเนี่ยคือมาดริดเนี่ยเล่นลาลิก้ามา4เกม ใน4เกมนี้เนี่ย4กองหลังสตาร์ทไม่เหมือนกันเลยเนาะเพราะงั้นเนี่ยการที่ ยังมีการ rotation ในตำแหน่งผู้เล่นกองหลังอยู่ เป็นประจำเนี่ยก็อาจจะส่งผลต่อ ความแม่นยำแล้วก็ความมองตาแล้วก็รู้ใจกันระหว่างผู้เล่นด้วยนะครับอันนี้ก็มีส่วนนะครับแน่นอนว่า ดีนเฮาเซนเนี่ยค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าจะเป็นตัวเซนเตอร์แบ็กตัวหลักนะครับแล้วก็ทางการเรรัสเนี่ยผมก็คิดว่าไม่น่าฟานกาเซียไม่น่าจะเบียดตัวจริงการเรรัสได้แล้วนะครับเพราะงั้นตัวที่ ยังเป็น choice อยู่ก็จะเป็น คู่เซนเตอร์ คนที่จะมายืนเซนเตอร์คู่กับ ทางดีนเฮาเซนนะครับซึ่งรูดิเกอร์เจ็บไปก็จะเป็นมิลิเตานะครับแต่ว่าในเกมของโซเซดัดล่าสุดเนี่ยก็เห็น ทางอาเซนซิโอลงมาแล้วนะก็หลังจากนี้ก็อาจจะได้เห็นอาเซนซิโอลงมามากขึ้นก็ได้ นะครับ แล้วก็ตัวแบ็คขวาเนี่ยจะเป็นตัวที่น่าจะ rotate บ่อยที่สุดแล้วในเกมรับของมาดริดนะครับก็คือระหว่างเทรนต์กับ ทางดานี่คาวาคาวนะครับซึ่ง ไม่ได้เป็น choice ที่ชัดเจนนะ มันอาจจะดูเหมือนว่าชัดเจนนะว่าโหแน่นอนคาวาคาววัยนี้แล้วยังไงเทรนต์ดีกว่าแน่นอนมันไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นมีความยากลำบากอยู่ในการเลือกของชาบี้เพราะว่าเทรนต์เล่นเกมรับแทบจะไม่ค่อยได้เลย นะครับไม่ใช่ผู้เล่นที่ซื้อมาเพื่อการราชนีนะครับส่วนคาวาคาวเนี่ยดีในหลายๆมุมแต่ด้วยวัยนี้แล้วก็ด้วยสภาพร่างกายที่กลับมาจากอาการบาดเจ็บหนักเนี่ยแน่นอนว่ามันไม่มีทางที่เขาจะกลับไป เล่นได้เหมือนเดิมแล้วเนี่ยระยะเวลาในการเล่นแบบเต็มที่ของคาวาคาวก็จะอยู่ที่แค่ประมาณครึ่งชั่วโมง อะไรอย่างเงี้ยหลังจากนี้ไปก็อาจจะ ไม่ได้ดีเหมือนเคยแล้วนะครับโดยเฉพาะผู้เล่นอย่างคาวาคาวในตำแหน่งแบบของคาวาคาวเนี่ย ถ้าสมองสั่งแล้วร่างกายทำได้ไม่ตามที่สั่งเนี่ยความเสี่ยงก็จะเกิดขึ้นนะครับอย่างในเกมโซซิดัดที่ผ่านมาก็ลูกจุดโทษใช่ไหม ก็ ถ้าเป็นทีมอื่นที่ไม่ใช่โซซิดัด อาจจะเปลี่ยนเกมได้เลยก็ได้ นะครับได้จุดโทษมาปั๊บโมเมนตัมเปลี่ยนอะไรแบบเนี้ย ซึ่งถ้าเราเทียบกันเนี่ยผมคิดว่านะ โอซาซูน่าโอเบียโดมายอร์กาเรอัลโซซิดัดเนี่ย ผมคิดว่านะมาร์กเซยเนี่ยคือทีมที่น่ากลัวที่สุดนะ ในบรรดาทีมเหล่านี้นะ มีประสิทธิภาพพอสมควรในการที่จะเอาประตูได้นะผู้เล่นมาร์กเซย เล่นบอลกลางอากาศกันค่อนข้างโอเคเลยนะแล้วก็ มี เมสันกรีนวูดเนี่ยที่ฟอร์มกำลังโอเคเลยแล้วล่าสุดได้โอบามายองไปด้วยใช่ไหมตัวโจ๊กเกอร์อีกตัวหนึ่ง ซึ่งแบบว่าเกมปกติไม่ค่อยได้เล่นหรอกแต่เกมใหญ่มักจะลงมาแล้วทำประตูได้
แล้วผมจำไม่ผิดตอนอยู่บาร์ซ่าก็ชอบยิงมาดริดด้วยนะ โอบามายองอ่ะตอนอยู่บาร์ซ่าก็ชอบยิงมาดริดด้วยนะโอบามายองอ่ะ แล้วเขามีการเสริมทัพอย่าง เบนจามินบาวามาอีกตรงกลางก็มีฮอยเบียก
อืม
มีกองด็อกเบียอีกคือ ผู้เล่นของมาร์กเซยไม่ใช่ธรรมดานะครับ ไม่ไก่กาอาราเล่อ่ะสำหรับผมนะ
อืมอืม
นะครับ
เพราะงั้นมองยังไงกับเกมรับมาดริดมันมีต้องแก้ตรงไหนบ้าง
คือเกมรับมาดริดคือเท่าที่ผมดู นะเกม ของมาร์กเซยอ่ะ นะครับคือเขาขึ้นเกมทางน้องไม้เขียวอ่ะเมสันกินวูดอ่ะ ค่อนข้างเยอะ แล้วตัวเนี้ย คือใครเป็นแฟนบอลอังกฤษแฟนบอลแมนยูเขาเคยเล่นที่กับลาลิกาสเปนเนาะกับเกตาเฟ่อยู่หนึ่งฤดูกาลจากการยืมตัวมาใช่ไหม เราเห็นได้ชัดเลยว่ามันเป็นผู้เล่นที่น่ากลัวนะพรสวรรค์อะถึงเขาจะมีปัญหาเรื่องวินัยบ้างก็ตามแต่พรสวรรค์ การเล่นซ้ายและขวาของเขาอ่ะมันเท่ากันเลยอ่ะ คือพอผู้เล่นที่ซ้ายขวามันใกล้ๆเคียงกันอ่ะ ผู้เล่นเกมรับอ่ะมันก็จะเดาทางได้ยากอ่ะสมมุติถ้าไอเนี่ยมันถนัดซ้ายอ่ะมันก็จะแตะเข้าซ้ายตัวเองไงเพื่อให้ได้เปรียบใช่ไหมอันนี้ไปซ้ายได้ไปขวาได้ ได้ทั้งสองอ่ะ กาเลลาก็จะรับมือได้ยากอ่ะพูดตรงๆมาคือต่อให้กาเลลาเล่นเกมรับดีแค่ไหนอ่ะ การเจอกรีนวูดแบบเนี้ย มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายของเขาอ่ะสำหรับผมแล้วกาเลลาอ่ะมัน เขาเติมเกมใน position ที่ถูกด้วยซ้ำอ่ะ ถ้ามัวแต่ให้กาเลลาสมาโฟกัสกับการที่จะต้องมาปิดเมสันกรีนวูดอ่ะผมเอาเมนดี้มาเล่นก็ได้ถ้างั้นอ่ะ มันก็จะเสียประสิทธิภาพในการเติมเกมไปใช่ไหมผมว่าการ คุณชายอลอนโซ่อ่ะมันก็ต้องวางแผนยังไงดีกับเอาผู้เล่นตรงกลางอ่ะมา support ผมไม่ได้อยากมองเอาไอ้ตำแหน่งเซนเตอร์ support มันก็ส่วนหนึ่งอยู่แล้ว ใช่ไหมมาลองบอลแต่ การที่ให้กลางมาเล่นแบ็กซ้ายแทนในบางจังหวะ อย่างกาเลรัสนัดล่าสุดอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อย่างเซบายอสนัดล่าสุดเงี้ย ที่มาซ้อนมาอะไรเงี้ยมันจะทำให้ กาเลรัสมีอิสระในการเติมบ้างแล้วก็ไม่เสียตำแหน่งในการเติมแล้วก็จังหวะ ถ้ารู้สึกว่าเอาไม่อยู่อ่ะมันจะมีตัวซ้อนเป็น2เป็น3ทำให้กรีนวูดเล่นได้ยากเพราะ ถ้าดูจากจุดเด่นของมาร์กเซยอ่ะผมดูนัดล่าสุดเจอกับลอริยองที่ชนะ 4-0 อ่ะอาจจะไม่ได้ดูเต็มเกมนะดูไฮไลท์เป็นหลักแล้วก็เข้าไปดูเป็น part ตาม part คือเขาถ่ายเทบอลตรงกลางสนาม ค่อนข้างเร็วอ่ะเขาไม่ค่อยเก็บบอลไว้กับตัวเขาเป็นบอลถ่ายเทจากซ้ายไปขวาจากซ้ายไปขวาแต่บอลไปพักกับริมเส้นนานยิ่งฝั่งกรีนวูดยิ่งนานกว่าฝั่งซ้ายอ่ะ ถ้างั้นเราก็ต้องทำยังไง คือผมจะไม่เชียร์ว่าให้เรอัลมาดริดอ่ะ มาเล่น press แบบว่าบ้า press อ่ะ ผมว่าไม่คุ้มเพราะเขาถ่ายเทบอลคือถ้า press อย่างนั้นมันไม่เรายังไม่ได้เป็นระบบมากพออ่ะเราเพิ่งเริ่มต้นกับกุนซือใหม่อ่ะคือเราก็เห็นได้ชัดว่าอลอนโซก็ยังไม่ได้ใส่ความเป็น press จัดๆกับเรอัลมาดริด press เป็นบางจังหวะเวลาใช่ไหม
ใช่ใช่วันเนี้ยไม่ใช่วันนี้ดิ ว่าที่เราถ่ายกันเนี่ยมันคือวันนี้ แต่ว่าผมจะหมายถึงเกมที่เจอกับโซซิดัด
เออ
เกมที่เจอกับโซซิดัดเนี่ยจะเห็นได้ว่า มัน press กัน 3-4 คนอะโซซิดัดแกะ press ได้หลายครั้งนะ
ใช่
ทำชิ่งแบบเล่นเล่นลิงชิงบอลกันได้หลายครั้งนะโซซิดัดอะ
คือ อย่าง press นัด press กับโซซิดัดอ่ะมันใช้แบบ2-3อ่ะแบบสูงอ่ะ แบบใช้ตัวสองตัวบนแล้วก็3ตัวลงรองลงมาเล่น press 5ตัว แต่ ก็ยังเอาไม่ได้เว้ย แต่เข้าใจอยู่แต่ประสิทธิภาพตัวแก้ pressing อ่ะของตัวโซซิดัดอ่ะค่อนข้างจะสูงกว่า ทางมาร์กเซยนะสำหรับผมนะ แต่มาร์กเซยเขาก็ไม่ใช่ทีมที่ อ่อนกว่ากันขนาดนั้นอ่ะในการแก้ pressing อ่ะสำหรับผม ผมก็เลยเชียร์ว่าเน้นโซน บีบพื้นที่ตรงกลางให้แน่นอ่ะ ให้เขารู้สึกว่าการถ่ายเทไปทางริมเส้นอ่ะมันยาก ปิดพื้นที่ในการแบบ ปิดบีบไปเลยว่าไม่ให้เขาออกบอลไปทางข้างอ่ะ ให้เขาอึดอัดอยู่ตรงกลางอ่ะให้เขาถ่ายเทไปถ่ายเทมา อะไรแบบเนี้ยเน้นการโซนพื้นที่ แบบถ้านึกภาพไม่ออกว่าโซนพื้นที่ที่เรียกกับพื้นที่ได้ดีก็จะมีอาร์เซนอลใช่ไหมที่โซนก็ได้ค่อนข้างกว้างอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้รัดกุมแคบมากอะไรเงี้ยแต่มันเป็นวิธีการที่อาร์เซนอลช่ำชองอ่ะถ้ามาดริดจะหยิบมาเลยมันก็ยากผมว่าปรับให้มัน match กับเรอัลมาดริดดีกว่า แต่ตอนนี้ต้องไปฝึกดูพื้นที่อันนี้มันก็ต้องเป็นเรื่องของการซ้อมในระยะเวลาสั้นแต่ยังดีนะมาดริดไม่ได้เดินทางข้ามประเทศอ่ะยังอยู่ในประเทศอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเรื่องดี
อืมอืม
เรื่องเนี้ยผมมองว่า
โอ้ยต่อให้เดินทางไปฝรั่งเศสมันก็นิดเดียวเอง
มันก็ติดกันเนาะประเทศมันก็ติดกันใช่ใช่
อืม
ไอเนี้ยคือที่ผมทำการบ้านเรื่อง จุดเด่นมาร์กเซยนะครับเรื่องกินวูดแหละเป็นหลักที่เราต้องเอาเขาให้อยู่ตัวอื่นไม่ใช่ว่าตัวอื่นไม่น่ากลัวนะ แต่ ก็เหมือนมาดริดปีที่เน้นวีนี่อ่ะ มาร์กเซยก็เน้นกินวูดอ่ะมันเน้นหนักทางนั้นเหมือนกันอะไรเงี้ยผมว่าปิดตรงนั้นดีกว่า
อืม อืม
เท่าที่ผมดู
อืม นี่มันถึงจุดที่แบบว่าเราต้องวิเคราะห์ว่ามาดริดต้องระวังกรีนวูดยังไงแล้วเหรอวะ กรีนวูดมันขนาดนี้เลยเหรอวะ
<laughs> คือมันไม่ได้ขนาดคือมันน่ากลัวไหมแต่ผมว่าประมาทไม่ได้มากกว่าผมให้ความสำคัญกับว่า
อ่า
คือเราต้องเก็บ 3แต้มเราไม่ได้อยาก จะ มาเพย์ออฟแล้วอ่ะมันเหนื่อยอ่ะ แบบเราอย่างมาดริดปีที่แล้วเพย์ออฟเจอแมนซิตี้เข้าไปเจออาร์เซนอลอ่ะ มันเป็นแล้วมันทำให้มาดริดมันพักไม่ได้อ่ะ มันพักผู้เล่นไม่ได้เราผู้เล่นเราก็กรอบอะไรเงี้ยผมว่าเน้นหนักตั้งแต่ตอนนี้ไปเลยดีกว่าจังหวะไหนเอาได้ก็เอาไปเลย1 ใน 8ที่8ผมก็ดีใจแล้วดีกว่าแบบไปเพย์ออฟอ่ะ
ใช่ใช่ใช่มันต้องเด็ดขาดแหละเพราะว่ามาดริดไม่อยากจะมา เหนื่อยท้ายเกมด้วย
ใช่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 
มาดริดมาดริดยิ่งเป็นทีมที่มีความเสี่ยงที่จะเหนื่อยท้ายเกมอยู่เพราะว่าแบบอยู่ดีๆก็ไปเสียอะไรแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
แบบว่าไปจุดโทษ <laughs> ไปใบแดงอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เกิดขึ้นได้ ทั้งหมดเพราะงั้นแบบว่าถ้าเอาชัวร์ก็คือเปิดมาแล้วก็เอาให้นิ่งไปเลยตั้งแต่ครึ่งแรก
ชอบเสียอะไร
ก็จะดีกว่าแต่ว่านั่นแหละอย่างว่ามันก็เกมใหญ่เนาะอะไรมันก็เกิดขึ้นได้มาเออเรามาทายผลกันสักนิดนึงไหม เกมนี้เล่นในบ้านนะเดี๋ยววันมาดริดเออ2-1แล้วกันสำหรับผมมาดริดชนะ2-1แล้วกัน
ผมไม่เคยทายสกอร์เป๊ะเลยสักนัดเลยนะฤดูกาลเนี้ย แต่ผลมันมาตรงอยู่แต่แบบไม่เคยทายสกอร์ได้เป๊ะเลย ผมอยากจะเป๊ะสักนัดว่ะ
ผมทายเออใช่เอา
ผมว่า 3-0
3-0เลยเหรอ
เออมันต้องมีจังหวะแบบ อะไรแบบนั้นบ้างแต่ไม่รู้จะแก้ยังไงนะหมายถึงว่าไอ้กลางหมากเซยมันเป็นกลางที่ตัวตัดเกมดีทั้งคู่อ่ะ ผมก็เลยต้องเชียร์ว่าเรา
อืม
ต้องแก้ปัญหาทาง เราต้องยกระดับการโจมตีริมเส้นมากขึ้น เพราะกลางเขาค่อนข้างเข้มข้นในการแบบตัดเกมเลยทั้งหมดอะไรเงี้ยถ้าที่ผมดูนะแต่เบอร์ไพลอตเขาเก่งตัดเกมทั้งคู่เลย
อืม
อืม
อืมถ้าเราจะมาเน้นทำเกมจากตรงกลางอย่างเดียวก็เสี่ยงที่จะโดนเขาปิดเกมอยู่
ใช่หรือการเลือกเทนเป็น11ผู้เล่นตัวจริงเพื่อออกบอลจากด้านข้างยาวๆเนี่ยเพื่อโจมตีอาจจะสำคัญเหมือนกันที่ไม่ใช่คาบาคาต้องพักคาบาคาไปก่อนอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
เอาเทนมาโจมตีอ่ะเออ
อืมอืม อืมอืม
อันนี้ผมมองแบบนี้
น่าสนใจ นะครับโอเคคนอื่นๆทุกท่านคิดเห็นยังไงกับเกมนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับคิดว่ามาดริดจะ ชนะไหมชนะเท่าไหร่สกอร์อะไรยังไงก็เมนมาบอกกันได้นะครับใครยังไม่ได้กด sub ให้พวกเราก็กด sub ให้พวกเราด้วยนะครับถือว่าเป็นกำลังใจให้กันเนาะโอเคคลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวมาเจอกัน คลิปหน้าเดี๋ยวจะมาพรีวิวบาร์เซโลนากับนิวคาสเซิลกันนะครับผมโอเคเจอกันครับบ๊ายบาย